ทีนี้วันนี้นะครับ เช้าวันนี้เนี่ยครับเดิมทีผมเองเนี่ยนะครับก็พยายามจะเก็บเป็นความลับ แต่ปรากฏว่า ก็มีพวกจมูกหมา นะครับ จมูกหมานะครับมันไว นะครับ มันไวมากเลยนะครับความลับไม่มีในโลกจริงๆนะฮะ ก็วันนี้จะมีการ ส่งตัวนะครับมีข่าวออกมาบ้าบอ เอ่อออกมาแบบคลาดเคลื่อนออกมาแบบ เจตนาจะ เขาเรียกอะไรอะเสียดสี นะ นำลุงพลส่งฟ้องศาล นะครับ มีข่าวมาบอกจะนำลุงพลส่งฟ้องศาล เอ่อปทสจะนำลุงพลส่งฟ้องศาล ทุกท่านครับ มันไม่ใช่นะครับ นะคดีเพิ่งจะอยู่ในชั้นตำรวจ นะครับ วันนี้ทางปทสเองเนี่ยเขา ส่งตัวลุงพลไปที่สำนักงานอัยการนะครับ นะครับ ส่งไปที่สำนักงานอัยการเพื่ออัยการรับตัวเฉยๆนะครับอัยการจะต้องทำการพิจารณาคดีพิจารณาสำนวนก่อนว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเฮ้ยมันถูกไหม เออมันถูกไหม ลุงพลผิดจริงไหม นะครับเสร็จแล้วถึงจะมีการนัด ส่งตัวไปที่ศาลอีกทีหนึ่งนะครับทุกท่าน เพราะฉะนั้นข่าวที่ออกมานะครับผมฟังดูแล้วผมไม่สบายใจเลยนะ ผมฟังดูแล้วมันไม่สบายใจครับเพราะว่า เอ่อ คือไม่รู้เรื่องก็ออกข่าวอะนะ ออกข่าวตามความเข้าใจของตนเอง นะ อ่านำลุงพลส่งศาลฟ้อง นะครับ ส่งศาลที่ไหนฮะนี่นะครับคือ สิ่งที่สื่อบางสื่อเนี่ยนะครับไม่มีคุณภาพเอาเลยครับผมก็ไม่อยากจะพูดอะไร แล้วก็มีเพจบางเพจก็ไปรับลูก นะ มีเพจอ๋อตั้งใจอ่ะขอบคุณครับพี่ถูกต้องถูกต้อง คือบางทีมันไม่ได้มันไม่ได้ว่ามันโง่หรอกแต่มันแกล้งโง่เออใช่มันฉลาดอยู่แล้ว เพียงแต่มันตั้งใจ มันตั้งใจตั้งใจที่จะทำลายชื่อเสียงอย่างเงี้ยทำนองเนี้ยนะฮะ นะครับ เพราะฉะนั้น เวลาออกข่าวไปต้องรับผิดชอบ นะครับสื่อที่ดีสื่อที่มีคุณภาพเวลาออกข่าวไปต้องรับผิดชอบต่อสิ่ง สิ่งที่ตัวเองนำเสนอต่อพี่น้องประชาชนด้วยสินะครับ ทำไมไม่กลั่นกรองก่อน นะฮะ วันนี้ยังไม่มีอะไรขึ้นศาลเลยครับเพราะคดียังไม่รู้เลยว่าใครผิดใครถูกหรือเปล่า ท่านอัยการท่านจะไปดูก่อนสำนวนตรวจสำนวนก่อนหลายวัน บางทีจะเป็นเดือนด้วยฮะจะมี การขอความเป็นธรรมไป จะมีการขอให้สอบพยานเพิ่มเติมอีก นะครับ ไม่ใช่อยู่ดีๆ เอ่อวันนี้ปทสนำลุงพลส่งฟ้องศาล นะครับ นะครับผมถือว่าเป็นการให้ข่าวที่ไม่รับผิดชอบต่อสังคม นะครับไม่ข่าวให้เป็นการให้ข่าวที่ไม่รับผิดชอบต่อสังคมเลย นะครับ นะฮะเพราะฉะนั้นทุกท่านครับเวลาตามข่าวพวกนี้จะต้องมีการกลั่นกรองก่อน นะครับมีการกลั่นกรองความถูกต้อง นะครับว่าเอ๊ะ แต่จริงๆแล้วข่าวบางข่าวออกจากสื่อบางสื่อเนี่ยนะ ร้อยละห้าสิบมันมันเท็จไว้ก่อน นะครับร้อยละห้าสิบมันเท็จไว้ก่อน นะครับ ผมก็ เดินทางมานะครับเนี่ยกำลังเดินทางเนี่ยฮะทุกท่านเห็นไหมครับอยู่ในรถ อ่าเดินทางไปที่จังหวัดมุกดาหารนะครับ แล้วก็เพื่อที่จะไป ทำหน้าที่ของทนายนะครับเจ้าของคดี นะครับ ก็ เขาเรียกอะไรอ่ะ รู้สึกสะท้อนใจ นะครับรู้สึกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น นะครับว่าทำไมเนาะสื่อสารมวลชนเราเดี๋ยวนี้ทำไม เอ่อคุณภาพ นะครับ มันมันด้อยลงไปจากเมื่อก่อนมากเหลือเกิน การนำเสนอก็ออกไปในแนวอาฆาตมาตร้าย การนำเสนอข่าวก็ออกไปในแนวเกลียด โกรธ นะครับไม่ได้มีการวางตัวเป็นกลางเท่าที่ควรเลยสื่อ ในปัจจุบันบางช่องนะครับ นะฮะ ผมนี่นะนั่งฟังอยู่นะผมก็รู้สึกว่า เราหาสาระอะไรจากตรงนั้นไม่ได้เลย เราจะหาความจริงอะไรจากตรงนั้นไม่ได้เลย นะครับ ทั้งๆที่บางทีสัมภาษณ์ผมและบางคนน่ะ ภาคสนามสัมภาษณ์อย่าง โต๊ะอ่านอีกอย่างหนึ่ง นะ นะวันนี้ผมจะไม่ให้สัมภาษณ์ใดๆทั้งสิ้นครับ นะครับถ้าบังเอิญมาไม่ต้องมาสัมภาษณ์ผมผมไม่สัมภาษณ์ ผมไม่หิวแสง นะผมไม่หิวแสงไม่ต้องมาสัมภาษณ์ผม นะฮะ เพราะมีความรู้สึกว่าเวลาเราให้ความจริงใจกับคุณ นะครับ ผมให้ความจริงใจกับคุณนะครับน้องๆพี่ๆนะครับ แต่ ในสำนักกลับไม่มีความจริงใจให้กับคนที่เป็นเอ่อเขาเรียกว่าต้นตอข่าวหรือเป็นผู้ให้ข้อมูลเลย นะครับ ไม่มีการให้เกียรติคนที่ให้ข้อมูลเลย นะทำไปทำมาผมโดนตำหนิ นะครับ คุณคุยอะไรกับผมไว้คุณจำได้ไหมคุณบอกว่าอยากจะให้ผมเป็นตัวกลางในการประสานงานลุงพล ให้ออกมาให้ข่าวเป็นช่วงๆก็ยังดี แต่วันนี้รู้สึกว่าผมจะมีความไม่ไว้วางใจ มีความไม่ไว้วางใจครับ นะฮะก็ต้องกราบขอประทานโทษทุกท่านด้วยแล้วกันครับที่วันนั้นผมก็ เอ่อผมเป็นคนซื่อนะทนายสมเกียรติเป็นคนซื่อ นะ นะครับ พี่ๆน้องๆมาขอข้อมูลก็เลยให้ไป นะครับ แล้วก็ไม่คิดว่าทางข้างในมันจะทำกันอย่างเงี้ย นะจะทำกันอย่างเงี้ย นะครับ นะเพราะฉะนั้น ช่วงเช้าวันนี้รีบไลฟ์สดก่อนนะครับเป็นช่วงสั้นๆก่อนที่จะรายงานเป็นทางการอีกทีหนึ่ง หลังจากที่ได้รับสำเนา เอกสารเดี๋ยวจะตั้งโต๊ะในการไลฟ์สด บอกว่าตำรวจเองเขามาทำอะไรวันนี้ มาแจ้งข้อหาอะไร เออ